วันนี้มาลงปลา
มาเลย
ที่บ่อเล็ก
อ่า อ่าช่วยด้วย ยายช่วยด้วยมันติด
อ้าวดูสิ
เอาไว้ไหน
ปลามานะบังบังให้
เอาไว้ในถังนี้ เอาไว้ในถังนี้
เอาไว้ในถังนี้
น้องปลาอยู่นี้ก่อนนะอ่ะ น้องปลาเงียบๆนะนี่ไง มันหายใจไม่ไหว มันตุย มันจะตุย น้องปลามันจะตุยแล้ว
จะตุยแล้ว
เมื่อกี้ปลาเมื่อกี้ปลามันวิ่งข้ามแหไปเลยอ่ะ
มันกระโดด
กลัวตกอ่ะ ย่าไหนบอกว่ารู้จัก ไม่เห็นจะได้ลึกแค่ไหนเลย
เดี๋ยวเราผักตกนั่นแหละ แล้วผักตกเลย ถามอยู่ได้ผักตกปะ
นี่
รู้สึกได้เลยอ่ะ
อืมพี่ชายรอรับเพียงแค่
พี่ชายอยากรอรับป้าหน่อย
แล้วผักตกลงไปเองเลย รอรับนะ
เพราะว่าน้ำเหลือน้อยอุ้ยเมื่อกี้เจอปลากระโดดด้วยอ่ะ
ทำไมมันโดนแห
ตัวจิ๋วน่ะ
ใช่ ป้ามันมีปลากระโดดเข้าแหเฉยเลย มันอาจจะมีใบไม้หรือพวกที่เราโยนไปเยอะๆ พวกหินที่เราโยนไป
กินไหม
แล้วโดนปลาดุกกัดตรงนั้นแหละ
นู่นนู่นนู่นนายนายเอาทางไปนู่น นี่เอาทางนี้ไปนู่นนู่นแต่สิทธิ์ได้อีกแล้วนู่นเดี๋ยวแต่สิทธิ์โยน
บาย
โยน
ลงโยนไปให้อยู่แล้ว
นู่น
เฮ้ยมีปลากระโดด เจ้าปลานั่นแหละ
อ่ะนายนายนายไปเอาทางลงให้แต่สิทธิ์
ใช่
หนูตาสิทธิ์ได้ปลาอีกแล้วตาเองยังไม่ได้สักตัวเลย
มันมีแต่กระโดด น้ำลึก แย่น้ำยังลึกอยู่เลย
ใครบอกว่าลึกพี่ชาย สูงเกือบเท่าตาแล้วน่ะ
พี่ชายผักตกแน่ มานี่ดิเดี๋ยวผักตกเลย
ได้แล้ว
ย่าหนูจะผลักพี่ชายตกอยู่แล้ว
ผมว่าผมอยากลงไปจับด้วย
น่ะ
พี่ชายพี่ต้าพี่ชายบอกว่าอยากลงไปจับ เอ้า ตรงนี้จะหล่นแล้ว เจอยาหม่องด้วย ใช่
อย่ามองตานะ
ยาพี่
อย่ามองอย่าดมตา
พี่ชายอยากลง กุญแจไป พี่ชายบอกว่าอยากลงอ่ะ
แล้วเองนะอยากลงไหม
อยาก
นี่อ่ะ
นู่ตาสิทธิ์ได้อีกแล้ว
ตายังไม่ได้เลยหัวตาจะมิดอยู่แล้ว
ไม่ น้ำไม่ลึกหรอก
ใช่ เพราะว่า
ลงไปป้าทาสาร
ตอนนี้นะ ถอด
นู่
ลงไปดีๆ
ได้สลิปแล้ว
โอ้น้ำเยอะใช่ไหม พี่ชายลงไหม
พี่ชายไม่ต้องลงรอใครแต่น้องพอ
แต่ผมอยากลงไปจับมากกว่า
ถอดเสื้อออกอะทาสาร ถอดเสื้อแล้วก็ถอดรองเท้าอ่ะนาย แล้วก็คลำคลำดู ระวังแต่ปลา
ผมว่าผมควรลงไปมากกว่าเพราะว่าน้องตัวเดียว
ปลาที่มีแง่แง่งไม่ต้องจับ
ตายายถอดเสื้อ
เออถอดถอดถอด
อ้าวถอดเสื้อไม่
อยากลงไปจับบ้างนะ
อ่ะ ถอดเสื้อไม่ได้
ถอดเสื้อให้น้อง
แล้วขึ้นมาต่อเองได้ ฮะ
เจ้านี่ตรบานเกิน
ถอดให้หน่อยสิ ถอดไม่ไหว ถอดให้หน่อย นี่ถอดได้แล้ว บ๊ายบายอ่ะ
ได้แต่ว่าผมอยากลงไปด้วยอ่ะ
เออไม่อยากไม่ต้องลงนะ
ก็พี่ชายป่วยอยู่
นู่นู่นู่บอมว่าทาซานตร
ใช่
เอาไหม
เออเออเออ
ไม่เอา
นู่เร็ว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 
มันตั้งปีเลยไง
อ่า เสื้อไว้ไหน
ไว้ตรงนั้นแหละ
พี่ชายเรารับเสื้อนะ วิ่ อ้าช่วยจะตกน้ำ
ไม่ต้องลงไปลึกนะอยู่แถวตาสิทธิ์นั่นแหละ
น้องนี่ไง
น้ำที่ทำมาเลย
คลำคลำคลำหา
โอ้กางเกงเขียว
เนิบเอาขนมไหม
ไม่เอาคิดว่าเราจะจับได้เหรอ
เอ้ไม่เอาแล้ว เออเออเออคลำคลำหา
โอ้ย ไกล
ไม่จับไม่โดน อ้าช่วยด้วยอะไรไปพันขา
ผมว่าผมต้องหายน้ำมูกไหลก่อน
อืมอืม
กว่าที่จะลงไปได้
เฮ้ย
คลำเหมือนตาสิทธิ์คลำเหมือนตาสิทธิ์
ทำให้มันจืด
ต้องคล คลำถึงดินคลำถึงดิน
พี่ชาย
หนูทำถึงดีแล้วเนี่ย
ทำ
จับเหมือนโดนแหเลย
ดุนเหทำในเหนะ
อ้าช่วยด้วย
ไอ้ช่วยด้วยอีกแล้ว
จริงจับโดน
อย่าค่ะอย่าไปลึกเองอย่าไปลึกมา
อ้าช่วยด้วยจะไงหลัง
ไม่ลึกหรอก
อ่าช่วยด้วย
หนู
นู่
โอ้
เออช่วยด้วย
វាស្នា ញ់ធំ ลง
ดู ไม่เห็น
ลงធំនៅរួច
เฮ้ยตรงนี้ลึกชะมัดเลย จมหัวมิดแล้วอ่า
พี่ชายว่าพี่ชายควรนะ
เฮ้ยช่วยด้วย
จับให้ได้ลงไปแล้ว
จับโดนหอยเฉยเลยอ่ะ
นู่
ក្រែង
เฮ้ยจับโดนอะไรเนี่ยอ้าวอันที่โยนไปเมื่อกี้นี่เอง
นะอ่าถ้าฟ้ามลงไปอยู่แถวนั้นรอยจับใส่ทาง
อุ่นๆ
กระไรตุนบักอยู่เต้ตุนห้อย
น้ำอุ่นเฮ้ย
នៅទៅខ្នា
อยู่ตัวเลงนู่น้องคลอง
เออ ตรงแถวนี้ลึกชะมัดเลย อ่าพี่ชาย
ទូ ហូជាពីដងទូធំ ពីទូ
ย่าพี่
ទូធំ
អឺយកចេញមកហើយរួចទៀតនេះអានេះពីន
เข้าไปได้
អូស្ដាយលើពីទូធំឡើង
จับจับ
នៅទុក មួយទៀតអាចចាប់បានហើយឲ្យរួចទៀតទូធំ ពី
อ่าช่วยด้วย
เออเจออะไรเจออะไรอีอะอีอะ
ว่าว่าหนา ไม่ไม่ได้เจออะไรมันดู ว่าว่าหนาจะจับมือ คิดว่ามันจะมีหนาม
จับให้ได้จับบึบเลย
មើលរាវនេះជៀបឡើង
นี่
หนูจับไม่โดนสักตัวเลย
មាន ទៅ ពីន ពីនស្រាប់ ឡើង ទូធំបី ទូបានមួយបាក់ចាប់បានយកចេញផុតស្នាញ់លើពីរ
ไม่เจออะไรวิ่งผ่านขาด้วยซ้ำ ป้าฟังหน้าตามันลึกไหมอ่ะ
ហើយរួចទៅ បានទៅអូស្ដាយធំពីរទូ
ปันน้ำมันลึกนะ เอ้ยอะไรติดขา แหเอง อ่ะ
อ่ะโอ้ยเต้าขนาดเต้าตุก
ទូស្នាប់ពីរទូ
ពីទូបានប៉ាជើង มาตูมาปะ
ឡើងតបានមូលផុតហើយអូពេញអូវាតរួចបាទអូ
ทำไมอ่ะ
เออ รอรับ
อืมใส่ถัง เดี๋ยวหาปลาตัวคอนปลาตัว
โอ้ย
ស្ដាយឡើយ ធំឡើង
โอ้ยเหยียบมันโดนอะไร
អាន ទាំងពីរហើយនឹងធ្វើរួច
เจอไหม
ไม่
ទូក្រែលបែបបួន ប្រាំនោះ
นี่เหยียบโดนอะไร
เจอปลาตัวไหม
ยังไม่เจอเลย ยังไม่เจอตัวอะไรเลย ยังจับโดนไม่ตัวอะไรเลย ยัดปุ๊บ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  แย่
จับให้ได้
อ่า ขึ้นหลังตา อ่าช่วยด้วยขึ้นหลังตา เรียนจำได้ที่ว่าที่ซีซัดได้อยู่เลย เจอหอยบ้าบ้า
ผมมันเร็ว
ช่วยด้วยเจอหอยบ้าบ้าอ่ะ เจอหอยบ้าบ้า อี ปุ๊บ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  ตาจับโดนปลาช่อน
เออเองเดินไปเดินมายังไงไม่โดนอ่ะทาสาน
อืมก็ดู เอามือโดนแหแต่มันไม่โดนสักตัวเลย
อันมันใจปลากราวพัน
เห็นปลาไหมอ่ะ เฮ้ยลึกชะมัดฝั่งนั้น เห็นปลาไหม
โอ้นู่นยังอยู่ยังอยู่
แล้วลูกลูก
ไปตรงไหนไปตรงไหน
รอนู่นเห็นไหมตาซีดเห็นปลาใหญ่ไหมช่วยจับช่วย
ลูกเยี่ยมเลย
ตกเองแหละ
เออไปทางเอง
เออนู่น โอ้จับจับจับ
แล้วแล้วช่วยช่วยช่วยเดี๋ยวตาซีดจับได้เอาไปบ้านนะ
อ่ะ
อาช่วยด้วย
โอ้ท่าสารโดน จับจับจับ
เดี๋ยวเดิน นี่ไง จับดินเล่น
โอ้ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
วิ
อ่ะทาซานเร็วเร็วเร็ว
ไม่อยู่แถวนี้นะ นี่ไงเจอแล้วเจอปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาหมอ เอาถังไว้หน่อย
นี่ ปลาช่อนคางใหญ่
เฮ้ย
โอ้หนูตาสิทธิ์ได้แล้วปลาช่อนตัวใหญ่
อาจจะรู้ได้เลย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตามมือ
มันบาดมือ
นู
อือ
โอ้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 
มันบาดมือ
ช่วยจับตาสิทธิ์ช่วยจับตาสิทธิ์เร็ว
โอ้จีบ
เฮ้ยมันโดนขาหนู มันเมื่อกี้มันว่ายไปโดนขา
เสียดายเหรอไม่สู้แบบ
ใส่ทั้งเลย
โอ้โอ้ยโดนปลาหมอบาด เจ็บ ใจเริ่มเห็นปลาแล้วนะ ไหน ปลาอยู่ตรงนี้นะ ปลาหาไม่ได้ ไปเลยเจ้าปลานายไปอยู่นะ ออกมาให้ฉันจับซะดีๆ ออกมาให้ฉันจับซะดีๆถ้าจะปลาไม่ให้หนูจับซะดีๆนี่อะไรเนี่ย ตรงที่น้ำปลาลงไปเมื่อกี้นี้เองอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ไม่โดน
ไม่ได้กินปลาทุกเลย
ผมเลยกับพี่ดูไม่เหย
จุกกูเคยละ
ช่วยด้วย ติด
โดดเก่ง
ដាក់ของพี่นี่
ช่วยด้วยติด ช่วยด้วยติด ช่วยด้วยฉันติด
โน่เหมือนดอกมา
อืมรู้จักไกลได้
ยกไปไกล จับดอกไปที่สายผม
ฮะ นี่จุดอะไร
ยก
ยี่สิบสี่
ไปย้อนดินทองมาได้ไง ดอกมา
ยายผมต่อ หรือว่าผมต้องลงไปต่อเนี่ย ขึ้น
ลงไปทำไมน้องน้องชายเองไม่เห็นได้สักตัวเลย
โอ้โหไล่น้ำเล่นน่ะ
นะ
ไล่ช่วยด้วย
นี่นี่
จะไม่โดนเลยไม่รู้ว่าผม ไม่ต้องลงหรอกแม่ถ้าลงมาถอดเสื้อ พี่ชายขอเดินสำรวจก่อน อืม
ไม่ต้องเดินสำรวจมันจะลื่นมันจะลื่น
จะลื่นเลยพัดตก พูดเถอะแล้วก็ไม่เห็น อืมไม่โดนเลย แต่ไม่โดนแหละ จับโดนอ่ะ เจ็บขา
รู้ที่มาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เจอเลย
โอ้เกือบตกแล้วนาย
ไม่เจอดิเลือก ไม่เจอ ไม่เจอสักตัว ล้างมือก่อน พี่ชายอยู่
ได้อะคุณ คุณยัง ที่สู่
ตรงนี้มันเหมือนดินเหนียวเลย
นี่แต่กับบ้านเป็นเต้านะ
เฮ้ยช่วยด้วยดินมันดูดลงไปอ่ะ ดินมันดูดอ่ะ
เรา
ขี่ลังตาเองให้ตาเอง
เราที่มันเรื่องเหมือนผม
เอ้า
ผม ป่าไตรมัน
ไม่เห็นจับโดนอะไรเลย
เอออย่ายกแห่อู้ ยกแห่ไตรใจไหน
อย่ายกแหปลาใหญ่มันจะโดดออก
มีปลาไหลด้วย ไหน ไหนปลาไหล ล้างรองเท้าก่อน ไหนพี่ชายบอกว่าปลาไหลอ่ะ
พกจรัน
พบลาพี่
เออเจียเต้าเวียมเสบัก
มันลึกไหมเนี่ย ไม่ลึกหรอก
อ่ะอุ้มไป
โอ้อุ้มอุ้มมาอุ้มมา อุ้มดีดี
อุ้มมันดิ
ปิน
រួច
เงียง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 
เอกเลือกมันโดน
ตัวเราหนูเนี่ย เป็นตัวใหม่หมดทั้งหมด
อือหือจับตาโดน อ้าช่วยด้วยจะหงายหลัง
โอ้สายไปเลย
ไม่รู้เลย
นี่จะจริง
ออกมาแล้วพี่ชาย
อ่ะถ้าซานทาไม่เจอกับข้าวเดี๋ยวไล่ให้ขึ้นนะ
ตัวเฮ้ย
ត្រូវណែ
โอ้ยเจ็บ
នេះ បាទ
ยังเจ็บ
ตัวเราเอ๊ะตัวทม
ยังเจ็บตรงที่ปลาหมอบาดอยู่ อ้าตาแดงจับขาหนูทำไม
หลาน
ตาที่บ้านหนู ขาหนูเป็นปลาอะนะ อ่ะช่วยด้วยเหมือนจับโดนอะไรเลย
บ้านที่เฮ้ย เดาคุณนี่ยังหนู
เหมือนจับโดนอะไรกลมๆ
เออหนู
ไอ้หลัง นี่
ตาตาจับได้ปลาช่อนตัวยาถ้าซานอยู่แถวนั้นโอ้โอ้
នេះវិញ
ตาซิดมันบ้านโมบิด
เม็ดเซ่
มัน
เอ้ยช่วยด้วยเจ็บคอ
เซ่จองเที่ยง
คอ
นี่อยู่อันนี้ดัก
นี่ดาว
อ่ะสเร
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ชบ
ได้เลยแต่ยังต้องบอก
เฮ้ยเหมือนเหยียบหอยเลย
អត់ឃើញ
พี่ชายหนูโยนอะไรอ้าวพี่ชายโยนหนูนึกว่าโยนปลา
อันนี้
ปิ๊บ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 
បោះមក ខាង
อ่ะ
โอ้ ขับเลย
ไปซีหัวหันนู้
มันแทบจม ป๊บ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 อย่าไปเล่นน่ะเพราะว่าพี่ชายเริ่มโดนอะไร เออเออแต่ไม่โดนเลย
จึงยัง
จะดึงไม่ไหวแล้ว เออสูงทั้งนั้นเลย ไอ้พี่ชายมานี่ดิ
เรา
อันนี้มานี่มาดิ
เนี่ยวันหนึ่ง
อืม
ปลามันติดอยู่ในนั้นเหมือนเดิม ปลาอยู่ไหนนะปลาอยู่ไหน
อ่ะทาซานอ่ะโอ้โอ้
ฟามฟาม
โอ้ฝั่งนี้ไม่ลึก
อ่ะนายนายดูปลาปลาปลามันขึ้นนู่นปลาช่อนมันขึ้นไปนู่น อ่ะทาสั้นไปไปจับสินู่นมันขึ้นจะขึ้นไปทางนู่นแล้ว ที่น้ำน้อยน้อย
ได้ฝั่งนี้เหรอ
เออ นู่นอีกไปอีกไปอีกเอาเอาเอามือปัดไอ้มือปัดขึ้น
ย่าผมอยากไปลงด้วยอ่ะ
เอามือปัดขึ้นมันอยู่แถวนั้นแหละเอามือ ปัดขึ้นบน
ย่าผมอยากลงไปด้วยอ่ะ
แถวนั้นแหละเอามือล้วงหาสิ
ย่าผมลงไปได้ไหมเนี่ย ย่าผมอยากลงไปด้วย
เออลงเต้นลงไปจับไตรบ้านร้อย
จับโดนก้อนหินเฉยเลย พี่ลงมาก็ลง ย่าได้บอกว่าลงมาก็ลง
น้องหน้าเวียมัน
โอ้
เคย
ขาโก
ป้าเราตะโมตะโมตะแต่นี่ คือไง
ไม่เจอเลย ย่าหนูไม่เจอสักตัว
ไม่